หัวหน้าเป็ดน้องเป็ดเพิ่นหัด
เออ
อา ลงทุนอันดับแรก
ตาม ตาม ตามที่ว่าพี่ลงทุนเนาะ
ครับ ครับ
ก็คือได้ลงทุนผ้ายาง
อา
ยาง
ครับ
แล้วก็ขี้มัน
ปุ๋ย
ขี้มัน
เชื้อเห็ด
เชื้อเห็ด
ขี้ฝุ่นนี่ของเจ้าของเอง
ของเจ้าของนะครับ
เฟางเจ้าของเอง
เลี้ยงเจ้าของนะครับ
แล้วก็
แล้วก็
ปุ๋ย
ปุ๋ย
ปุ๋ย ปุ๋ยใช้สูตรใดครับ
ปุ๋ยก็ตามท้องบ้านเรานี่ล่ะ
บ่สูตรหยัง
สูตรสิบห้า
สิบห้า
สิบห้าสิบห้า
สูตรสิบห้า
ใส่สิบห้ากับยูเรีย
สิบห้า อืม
ยูเรีย
ผสมกันครับ
ใส่อัตราเท่าใดครับนี่ ใส่น้ำผสม
บ่ได้ใช้ก็คือ
โรยเลย
โรยเลย
นี่เลยครับ
โรยใส่ขี้ที่มันอยู่เนี่ยเลยครับแม่นบ่
ผสม แม่นแม่น พอ พอเราอัดบล็อกแล้ว
ครับ
เราก็หว่านขี้ฝุ่น
อ่า หว่านขี้ฝุ่นรอบหนึ่ง
หว่านขี้ฝุ่นแล้ว เราก็หว่านปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยยูเรีย ใส่ปุ๋ยสูตร
หว่านปุ๋ยผสมกันเลย
ผสมไปเลยแม่นบ่ครับอ๋อ
จ้ะ ผสมหว่านเราก็ให้ ให้ ให้ ให้เรากะเอา
กะเอา
แม่น
กำมือบ่แต่ละแถวเนี่ย
กะเอา มือหลายกว่ากำมืออยู่
<laughs> กะเอาเนาะครับ
กะว่ากะว่ามันพอดีกับของเราล่ะ
อืมแสดงว่าเกิดจากความชำนาญที่เราเบิ่งเนาะมัน
จ้ะ จ้ะ
โลหนึ่งประมาณ
เนาะครับเนาะ
กะแล้วบัดนี้ก็
โลหนึ่งที่ประมาณสี่ร่อง
พอ พอนั้นเราก็รดน้ำ
ครับ
รดน้ำชุ่มชื้นเลย
อา รดน้ำปึ๊บ
จ้ะ แล้วก็ลงเชื้อ
ลงเชื้อปึ๊บ
ลงเชื้อแล้วเราก็
เอากรงไม้
ไอ้กงกงไม้
กงไม้
<laughs>
<laughs> กงไม้แล้วก็
ครับ อือฮึ
คลุมผ้ายาง
คลุมผ้ายางสองชั้น
คุมพยาง
จ้ะแล้วก็มีอัน
นะครับ
อันนี้เราก็ใส่นำนี่
อืมครับ
กระสอบ
กระสอบ
ผ้ายางเนี่ยจำเป็นจะต้องสีขาวบ่ครับ
นั่น
สีดำได้บ่
ต้องเป็นสีขาวแหละครับแต่ว่าผ้าแสลมเพิ่นก็เฮ็ดได้คือกันแต่ว่ามันหั้นบ่ดี
บ่รู้ว่ะ ต้องเป็นสีขาวเพราะว่า ตามที่เฮ็ดมาเห็นแต่เพิ่นเอาสีขาว
ก็เอาสีขาวเนาะครับเนาะนะครับมันดูแลง่ายกว่ากันเนาะ
ครับสีขาวแม่น
จ้ะแม่น
มันก็สิเ
ครับ
แต่ว่าความหนานี่เพิ่นบ่
พราะว่า
บ่กำหนด
บ่กำหนด
อันนี้เราส่งไสครับบัดนี้
จ้ะ
ที่เราไปขายเราส่งไส
ส่งตลาดบ้าน
ส่งไอ้
บ้านห้วยไร่สิบ้านหยังบ้านห้วยไร่
ห้วยไร่
ห้วยไร่
ตลาดที่เพิ่น
อ๋อตลาดไอ้ที่เพิ่นขายของป่านั่นติ
แม่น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 
นั่นละนั่นละ
อืม ขายห้วยไร่หมด
ไปส่งตรงนั้น
แม่น
ครับ